สวัสดีครับ ช่องธนดลขับรถบัสลําเพลิน Official ครับ มื้อนี้เรามาถึงที่ที่ไสล่ะปตทคนขับก็บ่รู้จักเด้อครับว่าอยู่ฮอดไส
เดี๋ยวเอาฉะเชิงเทรา
จอดพาเด็กๆกินข้าวครับ
นี่ขอพูดนี้
พาเด็กๆกินข้าว กินข้าวกินปลาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กินข้าวอิ่มบ่ลูก
อิ่มค่ะ
ถ้าบ่อิ่มก็ไปกินใหม่เด้อลูกเด้อ
หนูสิกินสร้าง
น้องโบบ่อิ่มจ้า
หนูสิกินสร้าง
เอ้อบ่กินตั้ง
เชิญค่ะ
กินสิงโตบ่ได้บ่ลูก
ว่ามันสิงโตยักษ์ตัวหน่อยบ่ค่ะ
เออ
ความหักเป็นความหักค่ะพี่โดนค่ะ
ปาดเห็น power bank แล้วคือตัวใหญ่แท้มึง power bank นี่บ่ปา
ใหญ่มากค่ะ
ดโธ่
ว่าทุบหัวโคตรกับบอแตก
ปาดใหญ่กว่าขวดเบียร์อีก
ชาร์จได้ทั้งคันค่ะชาร์จรถแบตเตอรี่รถก็ได้
เสียอยู่
แม่นอยู่ ว่านึกว่าแนวสัตว์ริบหล่อเลย
ครับ
อันนี้ลูกเรือเรามีทั้งหมดกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองคนจ้
แปด
ทูทีทู
ารวมคนขับ
เก้า
ที
น้ำเด้
สิบสี่สิบสองใช่ค่ะสิบสอง
รวมคนขับน้ำแล้วบ่พอใจกันแย่ครับไปเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
นะ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
เอาปางจริงปาเอยอยู่ซาเชิงเทราจ้ะลูก
อืม ยังไม่รู้เรื่องเลย
ฉะเชิงเทรา
เราวิ่งสามศูนย์สี่แล้วก็ออกสาแล้วก็วิ่งเข้าสามสามหนึ่งแล้วเข้าชลบุรี
อุ้ย
อย่างเนาะ
น้องโบทักทายกล้องหน่อยแฟนคลับหน่อยค่ะ
เออ
เอ้ยข้าจะคุยโทรศัพท์หลายน้องโบ น้องโบข้าจะคุยโทรศัพท์อยู่
แฟนคลับน้องโบลายแห้งจ้าพี่น้องค่ะ
แมนอยู่อะไรอะไร YouTube อยู่ไหนแฮะตอนนี้น้องโบอยู่ไสน้องโบอยู่ไส
เนียนค่ะ
ขับไปได้ตีแล้ว
สวยแต่รูป
น้องโบ FC หลายค่ะค่ะพี่น้องค่ะ
เมียนอันมาให้คืนนี้มาให้กำลังใจน้องโบด้วยนะจ๊ะที่เครือสหพัฒน์ชลบุรี
ฝากเป็น
น้องโบต้องการกำลังใจจากแม่แม่พ่อพ่อ FC พี่พี่ FC หรือว่าที่รักทุกท่าน FC นำทีมโดยแม่ คุณแม่ไอ้แล้วก็ คุณน้องเจนนี่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เจนนี่แบบ
แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าผมผมผมว่าจะสัมภาษณ์อั่นคุณแม่มานำเด้อครับ เด้อคุณแม่ คุณแม่เคยฟังเพลงกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่ แม่เคยฟังเพลงกันของใครอะไรนะไอ้ปุ๊บปั๊บเล็กขอไอ้ไอ้ก็
เสียงไหลเรคคอร์ด
เล็ก เล็กไหลเล็กขอแม่แม่ผมถามแม่ดิ
ฮะ ค่ะยังเอาได้ดีเด้อ
เสียงไหลเรคคอร์ด
เสียงไหลเรคคอร์ดแม่เดี๋ยวผมถามแม่เรื่องเรื่องหนึ่งเดบอ
เสียงไหลเรคคอร์ด ได้
ตั้งแต่แม่ ไอ้ร้องเพลงมานี่แม่ร้องเพลงมาจากปีแล้ว
ลองเพลงมาจะปีแล้ว
แมน
ป๊
เออเริ่มขึ้นมาแล้ว
แล้วแม่เคยฟังเพลงนี้บอเดี๋ยวจะให้แนะนำเอาแม่มีคนถามหาเลยเพลงนี้
อย่าเด้อ เด้อเจ้าอย่าเล่นมุกเด้อ
เดี๋ยว บ่มุกแม่เรื่องจริง
เออเออบ่มุกไปมาก้อนหิน
บอต้องถาม
แมน
ล้วนๆ
นี่
ต้องถาม
เออเออ
มันออกมันมันออก
เออ
ช่อง YouTube ของปุ๊บปั๊บกับผมมาแล้ว
เหรอ
อืม
แล้วคนถามหาเพลงนี้หลาย
เออ
อืม
ผมจะถามแม่ว่าแม่นี่ เคยฟังแม่ร้องเพลงมาจากปี
อืม
หลายปีแล้วอ่ะสิบกว่าปีเอาเอาเอายี่สิบปีสิบกว่าปีก็ได้เอา
หลายปีแล้วแม่นบ่ อ่า แม่เคยฟังเพลงยังก็เพลงอะไรนะลูก
นั่น
รถต่ำที่ลำตะคองค่ะ
อ้าวแม่งงแล้วบานนี่รถตำที่ลำตะคอง
แม่เคยฟังแต่เพลงอัน
สังกัด มีสังกัดได้ไหม
บ่มีดอกรถตาม
แม่เคยฟังแต่เพลงอันก่อน
อย่าว่าหาแกง
เอา
แม่
เฮ้ย
อีหลี
แม่เคยฟังแต่เพลงอันอีหยังก่อน คอยพี่เทียนลำตะคองบอกมันบอเพลงอัน
แมนแมนบ่มีดอกรถต่ำรับตะข้องบ่คันได้เคยได้ยิน
นี่ คนแต่ง <laughs> คนแต่งนี่คือ เออ คนแต่งนี่แม่เคยฟังบอกอุ้ยแม่ฟังแล้วแม่จะสุดยอด หาไม่ได้ยะแล้วก็บอกว่าน้องหญิงอย่าป่วยเด้ถ้าป่วยคนนี้ดังเลยเด้
เออ เออ
เพลงนี่
บ่
รถตำที่ลำตะคองนี่
เออโอ้ขอคือเป็นคนเป็นรู้สึกว่ารู้สึกโง่ไปเลยตอนนี้ไม่รู้แล้ว <laughs> รู้สึกเป็นคนสวยแต่โง่น่ะนะ
เอา
ว่าดีวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดไปหนึ่งทอนแม่
เออ
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ฟังเป็นสัก
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาเร็วๆ
บอ
ฟังเป็นบุญหูกันนะ
ฮะ
ลงรถก่อนจังอ่านนั้นเพราะว่าตอนนี้น่ะ
เร็ว
นักร้องบ่สำบายเพราะว่า
อ๋อนักร้องบ่สบาย
นักร้องอยากอาบน้ำหลายๆ
อ
ๆนัก
ตอนนี้
ืมบานนี่
นักร้องอาการคือรถต่ำอยู่ลำตะคองแม่นบ่
แมน
เมียนเพราะเพราะว่ามือนั้นก็มือนั้นก็มีฮอดเอ่อท่าเต้นแล้วก็มีฮอดร้อง
บ่
แมน
แสดงว่าหนึ่งในนี่แหละแม่นบ่นักร้อง
เมียน คนเบิงคนเบิงนี่หนึ่งหมื่นคนดู
เสียงไหลเรคคอร์ด
ป้า เสียงไหลเรคคอร์ดเออ
เสียงไหลเรคคอร์ด
นักร้องกกบ่เอาคือบ่เอาแต่ไหลแม่นบ่
แมนจ้านักร้องโกบเอาพื้นบเอาแต่ไหลอัลบั้มเสียงไหลเรคคอร์ดจ้า
เออ
แต่ว่าแต่ว่าเพราะว่าอุ้งอิงอย่าป่วยเด้
เออ
พอป่วยคนนี้ดังเลย
ตอนนี้สังกัดอยู่ค่าย
น่าน่ากลัวเด้ น่ากลัวจังเล
ตอนนี้สังกัดอยู่ค่ายพี่ปุ๊บปั๊บเสียงไหล
ย
เอ
เรคคอร์ด
โอ้
อ
ย
เป็นไงเราแม่แม่นะแม่บุคือว่าแม่นี่
เดี๋ยว
คือว่าร้องเพลงมานี่ผู้ใดจะเอาไปร้องก็ได้แม่แต่ว่าฮะ
ฟัง ฟังแต่ซื้อขายอะขาลอยเหรอ
แม่ยังไม่ได้ฟังซื่อๆเด้
เสียงไหลเรคคอร์ด
แม่ยังไม่ได้ทั้งแม่ยังไม่ได้ฟังคำนองเลยเด้
อืม
อืม
คือว่าคันฟังคือสิคือสิได้ดมยาไปนำล่ะล่ะนี่ <laughs> คือว่าเด้คันร้องขึ้นคือสิได้ดมยาไปนำมาละตอนนี้
แต่ว่า
ประมาณนั้นล่ะคิดว่าเด้อนี่
แต่ว่า แต่ว่าเริ่มเดี๋ยวมีคนถามหาหลายเลยแม่ไล่สดยามใดก็ถามหาเพลงนี้เลย
แม่นบ่
รถตามที่ลำตะคองบอก
แม่น แม่นรถตำที่ลำตะคอง
เอาเอาอันอันนั้นแน่หมอที่สองหนองคอยแนว
อืม สิมาลองอีหยังคะหมอชิดสองมัน มันบ่สู่รถต่ำดอกแม่ฟังแล้วเดี๋ยวนี้รถต่ำนี่มันเป็นหนาฟังอยากฟังมากเลยเดี๋ยวนี้
แต่ว่า
เออ
แต่ว่า คือว่าบอกว่าถ้าถ้าน้องอุ๋งอิ๋งนี่อย่าป่วยเลยครับป่วยคนนี้ขึ้นเจนนี่ขึ้นเลยเด้นี่
บ่ได้ทันทีเลยมา
แม่น
ห้ามป่วยห้ามลาห้ามขาด
แม่นคนนี้คนนี้คือจะจะขึ้นแทนเลย
ป้า โอ้ป้าด
เอ
มาแรงน่ากลัวแท้เนาะโอ้ย
อ
อืม
ตายแล้ว
บาดนี้มามาจากสังกัดปุ๊บปั๊บอีก
อืม อื
ปุ๊บปั๊บเสียงไหลเรคคอร์ด
ฟังแต่ชื่อสังกัดแล้วก็จังว่า
แม่
แม่
ดมยาสามหลอดก็บ่ทันเซาเมื่อยอยู่
แม่นจ้าอัลบั้มเสียงไหลเรคคอร์ดหาคีย์บ่ได้ แม่หาคีย์บ่ได้บ่มีผู้ใด cover ได้
เออ ไม่มีใคร cover ได้ กี้กะ
แต่ละอาคีก็หาแต่ตนตนตน
เออ
ตอนนี้ดนตรีก็ยังบ่สามารถเรียบเรียงใส่เสียงจังหวะได้แม่
ดนตรีต้องเล่นตามคนร้องเนี่ยไม่คนร้องตามดนตรีเนี่ย
แต่ว่าคันแม่คันแม่เบียร์พอสิเอาไปเตยอัน
เออ เออ
เตยวงไงก็ได้คือกันค่ะรถตำที่ลำตะคองนี่
ป๊า ด ปัดโธ่
แม่น
อืม
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าแม่จะได้คีย์บ่
คำหนึ่งหาขี้ไปเลยลูกเอาคำหนึ่งหาขี้ไปเลย
แต่ว่าบ่ แม่แต่ว่าบ่รู้ว่าอาจารย์นักดนตรีสิเล่นเป็นคีย์นำได้บ่ค่ะแม่
ป๊าดแม่งงว่ะ
มีแนวเบาแนวเกียงแนวว่าเนาะ
อ้าวมื้อนั้นก็อยู่กันจั่งซี้ล่ะแม่ มีแต่งเด้ออยู่ไปก็มาแต่งเพลงขึ้น โอ้อ้าว
เออ
<laughs> จน
รถตำที่ลำตะคอง
แม่นครับ ขับรถผ่านลำตะคองเลยแต่งเพลงนี่ขึ้นเลย
นี่บ่เจ้าของเสียงเพลงนี่บ่ว่า
โอ้ยบอสถึงเสียง
ถูกนี่บ่เนาะ
ถึงงาน
น้อง
แม่น
แล้ว
ผมอยากให้แม่ฟังผู้เดียวว่าเหมือนแบบว่าจะถามว่า ขนาดขนาดคนที่ว่าร้องเพลงมาสิบสิบสี่ปีกับกับเจ็ดปี
เออ
ยังร้องบ่ได้เลย
เออ เนี่ยเบิ่งเสียงอ้าอ้าอ้าไปทำน้องนี่บ่ฮะ
แม่นแม่เทียเสียงสูงเสียงต่ำบ่ถือกันไปคนละหม่องแม่
เออ
มันจังได้อยู่เสียงไหลเรคคอร์ด
ผมอยากให้แม่ได้ฟังเด้อย่างนี้
เจ้าต้องไปย่องนักร้องเจ้าผลร้อง
โอเคครับ
อันไหนเขาสิร้อง
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ
ไปย่องศิลปินเจ้าผลร้อง
โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับกลับมาสิครับ